สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ผมจะมาแนะนำ การเติมสเปรย์ใส่ตลับ แอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่า ยุคนี้ เศรษฐกิจแบบนี้เราต้องประหยัดนะครับ อันนี้ มันเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นขวดพกพาก็ลำบากนะครับ อันนี้ผมก็ จะเก็บไว้ในบ้านนะครับ ถ้าไว้ที่รถก็อันตรายอีกนะครับ คราวนี้ ในเมื่อเราซื้อตลับมาใช้แล้วมันหมดนะครับ มันสามารถแกะและเติมใหม่ได้ ผมก็ มี แอลกอฮอล์ 75% อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราใช้หมดแล้ว เราจะทิ้งไปมันก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เราก็นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ โดยการเติมนะครับ การเติมก็ไม่ยากนะครับ นะ ตอนนี้ผมลองเทสดูนะครับ มันยังใช้การได้อยู่นะครับ แต่มันจะหมดแล้ว นะครับ เพราะว่าผมใช้ อยู่ทุกวันจะรู้ดีนะครับ ระยะไหนควรเติม แค่เขย่าและน้ำหนักก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันจะหมดนะครับ นี่มันเหลือเล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องพร้อม ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันตัวเองนะครับ ในยุคที่โควิดระบาด มากขนาดนี้ ตัวนี้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะป้องกันตนเอง ก็มีขายตามเซเว่นทั่วไป เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แต่ว่า เราจะมา แนะนำการ ทำการใช้ซ้ำนะครับ นะ มันไม่ยากเลย แค่ดึงออกมาก็เห็นแล้วนะครับ มีแกนเล็กๆ เพื่อที่จะเสียบหัวสเปรย์ เดี๋ยวเราก็จะใช้ครีมนะครับ ครีมมาดึงนะครับ ล็อกให้มันแน่นแล้วก็ค่อยๆโยกนะครับ โยก ปึ๊กเดียวก็หลุดแล้วเห็นไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ อุปกรณ์ข้างในก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่มากเลย เห็นไหมครับ ตัวที่มัน มีสปริงแล้วก็มีท่อเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปดูดแอลกอฮอล์ แล้วก็มาพ่น ใส่มือเรานะครับ วงจรมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ คราวนี้เราจะเติม มันจะยุ่งยากสักหน่อย เราต้องซื้อสลิงมาเพื่อ ป้องกันการหกเลอะเทอะ แล้วก็ไม่ให้เสียของนะครับ นี่นะครับ ซื้อมาก็แค่ไม่กี่บาทเองนะครับ ไม่ถึง10 บาทนะครับ ที่ผมซื้อมานี่อันละ7 บาทเองนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ยาวนานนะครับเติมได้หลายครั้ง นี่ก็ขวดนี้ก็เป็น refill เลยนะครับ ซื้อมาตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของยาประจำบ้านไปแล้วนะครับที่จะไว้ป้องกันตนเองนะครับก็ นะดูดใส่สลิงมา แล้วก็ เอาปิดไว้ก่อนเดี๋ยวหก มือพาดไปเกี่ยวโดนหกอีกเสียหายนะครับ ก็นี่ใส่สลิงมาแล้วไม่รู้จะพอหรือเปล่า ฉีดไปปื๊ด โอ้สงสัยถ้าจะไม่พอเพราะหมดไปเยอะนะครับ ใช้ไปหลายวันแล้วนะครับ ก็ประมาณ3 วัน 4 วันนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ฉีดพร่ำเพรื่อนะครับ อันไหนที่มันเราไปจับสัมผัสอะไรที่มันดูว่าจะเสี่ยงเราก็ฉีดนะครับ กลายเป็นยาสามัญประจำตัวไปแล้วนะครับ <laughs> เพื่อ ป้องกันตัวเองนะครับ อันนี้ครั้งที่2แล้วไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่า ลองดูกัน เติม เข้าไป อ้าว ยังไม่เต็มอีกโอ้งวดนี้หมดไปเยอะนะครับ ยังไม่เต็ม เอาอีกไม่เสียหายเติมเข้าไปครับ จนกว่าจะได้ปริมาณที่เราต้องการอย่าเติมล้นเกินไปนะครับมันก็ไม่ดีนะฮะ เราเอาแค่มันพอดีแล้วก็เสียบ ท่อเข้าไปก็ไม่หกไม่ล้นออกมานะครับ เพื่อความพอดี เอาลองอีกสัก สลิงหนึ่งสิ มันจะพอดีไหม คิดว่าน่าจะพอดีแล้วแหละ ปื๊ด เอายัง นั่นแหละพอดีเลย โอ้ประมาณไม่ถูกงวดนี้ เติมทั้ง3รอบแล้วเราก็จะเสียบตัวนี้ลงไปเลยนะครับ นะตามที่เราถอดออกมา พอตอนเสียบเข้าไปนี่ต้องใช้ปลายครีมกดลงไปนะครับใช้น้ำหนักนิดนึงนะครับ ให้ดังเสียงกึก กึกแล้ว เข้าล็อกของมันแล้วนะครับเช็คดูด้วยนะครับ แล้วก็เอาหัวมันกดลงไป กดลงไปตรงๆแล้วเราก็มาทำการ test ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ test ก่อนโอเคเหมือนเดิมเลยเห็นเปล่าใช้ได้ ประหยัดอีกต่างหากเห็นไหม นี่ ประหยัดซื้อครั้งเดียวแต่ใช้ได้หลายครั้งนะครับ นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ